หลายคนคงจะมีประสบการณ์ปัญหาเรื่องของการเทรดแล้วไม่รู้ว่าจะเทรดยังไง ไม่มีใครสอน ซื้อ signal แล้วก็โดนเขาโกงกันอีก แม่งเอ้ย ผมแนะนำเรื่องนี้เลยนะครับผมก็คือการ copy trade กันนั่นเองนะครับผมซึ่งการ copy trade เนี่ยปกติแล้วเนี่ยคือการซื้อ signal ชาวบ้านเขาหรือเข้ากรุ๊ปไลน์เขาเนี่ยนะผมก็จัดเป็นหนึ่งในการเป็น copy trade รูปแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าทีเนี้ยบางคนเนี่ยเอาเงินเราเนี่ยไปทั้งพอร์ตด้วยเพื่อสำหรับในการช่วยให้เทรดอะไรอย่างนี้นะผมแล้วเสร็จสักพักหนึ่งเงินหายอ้าวเขาโกงไปอ่ะอ้าวแล้วเราจะตามยังไงอ่ะโอ้เป็นคดีแบบโอ้โหฟ้องร้องกันเยอะแยะมากมายเลยนะผมความบางคนก็ดีบางคนก็ไม่ดีอะไรเงี้ยเราสแกนหน้าสแกนใจไม่รู้เรื่องเลยนะผมอ่ะโอเค วันนี้มาแก้ปัญหานี้นะครับผมด้วยการที่ว่าเราใช้ BitGet กันนั่นเอง โอเค นี่นะครับผม นี่คือเว็บ BitGet นะครับผมเขาบอกว่า better trading better life แพลตฟอร์มนี้นะครับผมเป็นแพลตฟอร์มที่มีการเทรดได้หลายคู่มากเลยนะครับผม แต่ว่าทีเนี้ยเว็บตัวเขานะผมจะเป็นเว็บที่ไวมากเลยนะครับผมเห็นป่ะ คือกราฟิกเนี่ยแทบจะแบบปิ๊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 บเลยนะครับผมดูอย่างดู spot นะครับผม spot เนี่ยเขาก็จะมีแบบโอ้โหวิ่งแบบเร็วมากเลยทีเดียวนะครับผมมีขาย 10 อะไรเงี้ยคือทำให้แบบเจ้าตัวราคาอะไรพวกนี้เราดูได้แบบ real time แบบสุดๆเลยนะครับผม แล้วสิ่งที่คนเนี่ยจะชอบกันเลยนะครับผมนั่นก็คือการเทรดแบบ future ซึ่ง future เองเนี่ยนะผมก็มีเรื่องของ demo ให้เราลองเล่นกันด้วยนะเห็นปะเนี่ยตรงนี้นะผมถ้าใครแบบคันไม้คันมือเนี่ยอยากจะทดลองว่าเอ้ยตัวเองแม่นแค่ไหนนะผมก็ลองเทรดในนี้ได้ก่อนเลยนะครับผมก็จะมี คู่ให้แบบเนี่ยนะก็มีให้ลองเล่นกันนะครับผมกราฟแบบนี้อะไรอย่างนี้นะผมอย่าง อันนี้น่าจะเป็นsimulate eth ใช่ไหม S eth เนี่ย simulate ใช่ป่ะแล้วก็ simulate USDT D อะไรประมาณนี้นะผมก็เราสามารถเติมเงินเข้าไปได้นะผมจะเป็นเงินปลอมๆนะผมก็เป็นleverage นู่นนี่นั่นเต็มไปหมด อันนี้ก็คือเรื่องปกติของการเทรดถูกป่ะแล้วสิ่งสำคัญเลยนะผมที่ผมเนี่ยจะพูดถึงนั่นก็คือระบบ copy trade นะครับผมซึ่งระบบ copy trade เนี่ยช่วยให้คนเนี่ยนะครับผมที่เทรดยังไม่เก่งหรือว่าต้องการที่จะได้กำไรแบบง่ายๆ ฟรีๆนะครับผมโดยที่ว่าเนี่ยมันเป็นการเทรดจริงๆนะอะไรแบบนี้นะผมก็สามารถมานั่งดูว่าเทรดตรงนี้นะผมเราจะตามใครได้บ้างนะผมอย่างเช่นนะผมมาหน้าจอเนี้ยเขาจะขึ้นมาว่าเป็น top trader เนี่ยมีใครอะไรยังไงบ้างนะผมแต่ว่าทีเนี้ยไม่ใช่ว่าหลับตาหลับหูจิ้มไปอย่างเดียวเลยนะผมแล้วมีเปอร์เซ็นต์ ROI โคตรสูงโคตรโอ้โคตรพ่อโคตรแม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยไม่โอเคนะครับผมเราจะต้องมานั่งเช็คกันก่อนนะผมว่าเนี่ย master คนไหนนะครับผมเขาได้ทำกำไรได้เยอะมากเลยนะครับผมเราก็เลือกคนคนนั้นไปนั่นเองนะผมซึ่งการ copy trade เนี่ยหมายความว่าถ้าเกิดว่าเราตามเขาคนนั้นนะผมเวลาที่เราเนี่ยเอาเงินเข้าไปในพอร์ตถูกว่าแล้วทีเนี้ยระบบเนี่ยมันจะสามารถจัดการตามเขาได้เลยนะผมเทรดตามเขาเลยนะผมตามสัญญาณเขาที่เขาเปิดไม้ แต่ว่าทีเนี้ยมันจะมีเรื่องของการตั้งค่านู่นนี่นั่นเต็มไปหมดนะผมก็วิธีการเลือกนะผมก็ง่ายนิดเดียวเลยนะผมก็คือเราเอาเงินเนี่ยเอาไปเข้าใน future หรือ spot ก็ได้นะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าคนคนนั้นเนี่ยเขาเทรด future ใช่ป่ะมันก็จะเป็น master ที่เป็น future นั่นเองนะครับผมนี่ตรงนี้เต็มนะครับผม1คนเนี่ยจะสามารถตามได้500คนนะครับผมก็เราก็ดูไปนะผมว่าเนี่ยคนไหนโอเคมากเลยนะไอคนที่ฟูๆเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยคือจะแบบโคตรเก่งเลยเห็นป่ะอย่างเช่นคนนี้นะผม อันนี้เขา PNL ได้แค่200กว่าดอลเองนะแต่ Copy ไป 2,000 กว่าอันนี้มี ROI สูงนั่นหมายความว่ายังไงหมายความว่าผมก็เข้าไปดูก่อนนะครับผมว่าเขาจะเป็นยังไงโอเคเขากำไรขึ้นมาสูงแบบนี้นะผมนั่นแปลว่าอะไรเขาเพิ่งเทรดใช่ไหม เนี่ยเห็นป่ะอันนี้เขามีเงินตอนแรกเนี่ย50ดอลใช่ป่ะแล้วพุ่งไปถึง200กว่าดอลนี่แสดงว่าเขาจะต้องมีสัญญาณอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมดูมีการเทรดนะครับผมเขาเทรดอะไรบ้างเขาเทรด BCH ใช่ไหมแล้วก็เทรด ETH ถ้าเกิดว่าเหรียญตรงนี้นะครับผมเรามั่นใจว่าเขาเนี่ยรู้ดีพอนะครับผมเราก็เลือกคนนี้ได้นะครับผมแล้วก็ดูว่าเทรด volume เนี่ยในแต่ละวันของเขานะครับผมจะเป็นยังไงบ้างนี่ก็คือคนนี้เขาจะเปิดไม้สัปดาห์หนึ่งเนี่ย3ไม้ถูกป่ะ เนี่ยแล้วก็จะมีเรื่องของเช็คออเดอร์ตรงนี้ได้เลยนะผมว่าเขาทำมันยังไงบ้างนี่แสดงว่าเขาเปิด cross 50 short ETH นะครับผมมี long BCH ด้วยอะไรอย่างนี้ ผมมองว่าคนนี้นะก็ ไม่น่าจะโอเคเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าเขาเล่น BCH นะครับผม BCH เนี่ยมันเป็นเหรียญที่ค่อนข้างง่ายตายแล้วเราก็อ่ะโอเคเปลี่ยนคนแล้วกัน โอเคเราเจอคนที่น่าสนใจแล้วนะครับผมก็คือ Play Fund คนนี้ใช่ไหมเราก็จิ้มเข้าไปดูนะครับผมแล้วดู stat เขาก่อนนะครับผมก่อนที่จะกด follow เขาตรงนี้นะครับผมอ่ะโอเคเขา ทำการที่เรียกว่ายังไงเดียเขาเทรดปกติเนี่ยเป็น BTC ETH แล้วก็ XRP เป็นเหรียญที่ top tier กันนั่นเองนะผมก็ วางใจได้ว่าน่าจะน่าตามนั่นเองนะผมโอเคเขาก็จะมีประเภทว่า High Frequency หมายความว่าเขาเลือกที่จะ ลงไม้บ่อยพอสมควรนะผมแล้วก็มีการ stable มีใช้เล่น stable coin อะไรอย่างนี้นะผมโอเค ในสัดส่วนณเวลานี้เขาจะถือposition BTC ใช่ไหมนี่มีการprofit กับ loss นะผมดูสักประมาณ 1 เดือนโอ้โหเขาได้แต่กำไรทั้งนั้นเลยนะผมแสดงว่า คนนี้เขาค่อนข้างที่จะเป็นเทรดเดอร์ที่ค่อนข้างที่จะเก่งเลยพอสมควรนะผมนี่เห็นป่ะนี่มี volume trade ที่ค่อนข้างเยอะด้วย ดังนั้นเนี่ยแปลว่าคนนี้น่าติดตามนะผม พอทีนี้นะผมพอเรากดติดตามปุ๊บใช่ไหมเราสามารถสวิตช์เป็น advance ก็ได้นะผมหรือจะเอา basic ก็ได้ แต่ว่าผมมองว่า เงินเราเนี่ยเราควรที่จะเลือกเป็นแบบ advance ดีกว่านะผมอ่ะโอเค เขาเป็นคนเทรด future เราก็เลือกได้ว่าเขาจะเล่น future ตัวไหนอะไรบ้างนะผมอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าผมมั่นใจแค่ BTC ผมก็กดแค่นี้พอ ถูกป่ะอ่ะโอเค แล้วทีนี้นะผม follow mode follow mode หมายความว่าตอนที่เขาเปิดไม้ เราจะเปิดไม้ตามเขาแบบไหนนั่นเองนะผมเราก็เลือกที่ว่า margin เนี่ย เราเลือกตามของเราเองเลยนะผมก็คือสมมุติว่าถ้าเกิดว่าเราเลือกที่ว่าจะเปิด margin เนี่ยเราก็เปิด USDT อะไรประมาณนี้นะผมแล้วก็เปิด leverage เนี่ยปกติแล้วเนี่ย leverage เนี่ยเขาจะเปิดตามที่ว่าเขาเนี่ยรับความเสี่ยงได้เท่าไหร่อะไรยังไงนะผมแต่ผมมองว่าตรงนี้นะผมเราควรที่จะตั้ง leverage ของเราเองนะ leverage ของเราเองเลยนะผมเราก็ตั้งเป็น custom ไปเลยนะผมอย่างเช่นถ้าเมื่อเกิด กด long นะผมกด long position เนี่ยเราก็เอาคูณ 10 ไป หรือเอาคูณ 5 ไปก็ได้นะครับผมถ้าเกิดว่าเราอยากจะแบบเล่นแบบปลอดภัยนะครับผมshort ก็ short จ่อคูณ 5 ไปละกันอะไรอย่างนี้นะครับผม follow mode follow mode ก็คือหมายความว่าเราจะเอาเงินเนี่ยลงไปเท่าไหร่นะผมถ้าเกิดว่าตามเขาเลยเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะ อันตรายอยู่พอสมควรนะผมเราก็ลงตามสัดส่วนที่เรามีนะครับผมอย่างเช่นผมลงไปทีละ 10 ดอลละกันนะผมสมมุติว่าเรา สมมุตินะครับผมเอา 100 ดอลละกันนะครับผมอันนี้คูณ 10 ใช่ป่ะอันนี้ 3,000 ใช่ป่ะเราก็ลงไปแค่ 100ละกันนะครับผมเอาง่ายๆเลยนะครับผมก็ ตั้ง follow นะครับผมถ้าเกิดว่ามีการที่ว่า stop loss นะผมเราคุมความเสี่ยงได้เท่าไหร่สมมุติเรารับความเสี่ยงได้แค่ 50%นะครับผมแต่ take profit เนี่ย take profit ยังไงก็ได้นะผม ผมให้เต็มที่เลย 100%ใช่ไหมอันนี้คือพอใช่ไหมแล้วทีนี้นะครับผม ส่วนของตรงนี้เนี่ย maximum follow หมายความว่ายังไง หมายความว่า ถ้าเกิดว่าเราลงไม้ไปเนี่ยให้ครบของเขานะครับผมให้เต็มที่เนี่ยใช้เงินเท่าไหร่แค่นั้นเองนะผมแล้วกด confirm ไปปุ๊บนี่ อันนี้ก็จะเป็นการ risk management นะผมในระบบปกติ แล้วเวลากด next ไปปุ๊บเรียบร้อยเขาก็จะมีเรื่องของ info นะครับผมว่า copy trade นี้ตรงนี้อะไรยังไงกด confirm ไปปุ๊บไอ้แล้วเราก็รอตรงนี้นั่นเองนะผมไม่ว่าจะเป็นกำไรหรือขาดทุนก็แล้วแต่เนี่ย ตรงเนี้ยก็จะโชว์มาทั้งหมดเลยนะผม แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่สนใจคนนี้แล้วนะผมเราก็กด cancel ได้เมื่อไหร่ก็ได้นั่นเองนะครับผมวิธีการกด cancel นะผมก็ง่ายๆเลยนะผมกด my trader ตรงนี้นะผมแล้วกด edit แล้วกด unfollow ตรงนี้ไปทุกอย่างก็จบนะครับผมก็คือเราจะไม่ต้องตามคนนี้แล้วอะไรอย่างนี้นะผมให้คลิกอีกทีนึงconfirm ไปปุ๊บเทรดเดอร์ตรงนี้เราก็ไม่มีเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้นะผมวิธีการใช้ก็ง่ายนิดเดียวเลยนะครับผมต่อไปเรื่องของข้อดีการ copy trade ด้วยระบบของ Bitget นะครับผมเรื่องแรกเลยนะครับผมก็คือใช้งานง่ายนะครับผมไม่ต้อง KYC ก็สามารถเทรดได้เหมือนกันนะครับผมและอย่างที่ 2 เลยนะครับผมก็คือว่าระบบเนี่ยจะเปิดไม้เองอัตโนมัติตามที่ว่า เราจะไป Copy Trade ของใครนั่นเองนะผมโดยที่ว่าเราไม่ต้องเสียเงินค่า Signal อะไรเลยทั้งสิ้นนะผมคือคนกลุ่มนี้นะผมเขาอาสามาเองเลยนะผมโดยที่ว่าเขาเนี่ยจะได้ค่าธรรมเนียมในการเทรดของเราเนี่ยด้วยเล็กน้อยนั่นเองนะผมก็คือเป็นการที่ว่าเฮ้ยต่างคนเนี่ยต่างได้นะผมสำหรับคนที่อยากจะเป็น master นะผมหรือเทรดเก่งๆเนี่ยก็ KYC แล้วก็สมัครกับเขาได้เหมือนกันนั่นเองนะครับผมโดยที่ว่าไม่ต้องเสียอะไรด้วยเหมือนกันนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะและประการสุดท้ายเลยนะผมแน่ๆเลยคือไม่มีวันโดนโกงนะผมคนที่เปิด Signal เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะมาโกงเราอะเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมว่าเฮ้ยหน้าตาเชื่อถือได้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้เขาเปิดหน้าตาจริงๆหรือเปล่าตรงนั้นไอ้ Signal ที่เขาวางไว้น่ะเป็น Signal เขาคิดค้นเองหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมเห็นป่ะอันนี้คือถ้าเกิดว่าคนที่ไม่มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับการเทรดอะไรเลยนะครับผมก็แนะนำว่าใช้ Copy Trading เนี่ยก็จะเหมาะกับตัวเราเองเหมือนกันนะครับผมและวิธีการเอาเงินเข้า Bitget ตรงนี้นะครับผมง่ายนิดเดียวเลยนะผมก็แค่เพียงแค่ว่าเปิดกระเป๋ามาแบบนี้นะผมแล้วก็กด Deposit เข้าไปนะผม Deposit ตรงนี้นะผมเป็นเหรียญอะไรก็ได้นะผมแต่ผมแนะนำเนี่ยเป็น USDT นะผมจะเหมาะกว่าเลยทีเดียวนะครับผมในการที่ว่าเราเนี่ยจะโอนเข้ามานะผมโอนจาก Exchange ไทยนะครับผมแล้วก็เข้ามาที่นี่ก็ง่ายกว่านะครับผมก็ยังโอเคนะก็วิธีการเลือกเชนนะผมก็อันนี้ผมจะไม่สอนเพิ่มแล้วกันนะครับผมเพราะว่ามันง่ายแล้วนะครับผมสำหรับคนที่อยู่ในวงการนี้นะครับผมแล้วทีเนี้ยเนี่ยก็เรา Copy ไปนะครับผมแล้วก็เอามาโอนเข้าที่นี่นะครับผมก็ง่ายมากเลยนะครับผมพอเมื่อเสร็จตรงนี้เรียบร้อยปุ๊บเนี่ยมันก็จะอยู่ใน Asset ของเรานั่นเองนะครับผมเนี่ยมีทั้ง future มีทั้ง Spot นะครับผมเนี่ยอันตรงนี้นะผมโอนไปที่ future แล้วนะครับผมก็เตรียมที่จะเป็น Copy Trade อะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมโอเคถ้าสนใจระบบ Copy Trade ตรงนี้นะผมลิงก์อยู่ใต้ description นะครับผมกำไรกันฟรีๆนะครับผมโดยที่คนเนี่ยไว้ใจได้นะครับผมและไม่โกงด้วย ดังนั้นแล้วนะครับผมตรงนี้สบายใจได้เลย และสำหรับคนที่สมัคร Bitget นะครับผมก็จะมีโปรโมชั่นช่วงนี้นะครับผมก็คือ Open Treasure Chest นั่นเองเทรดครั้งแรกในแพลตฟอร์มนี้นะครับผมก็จะได้มีโอกาสรับถึง 50 ดอลลาร์หรือ 1,000 BGB เลยทีเดียวนะครับผมโอเค แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมกดลิงก์ที่ใต้ description นะผมหรือคอมเมนต์แรกนะครับผมผมจะทิ้งลิงก์แปะไว้ให้นั่นเอง แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันครับผม รักทุกคนครับ จุ๊บๆมั่ว